ส่งงานนะครับผม วีออส ลูกค้าบอกอยากได้ดิฟฟี่ที่ใช้งานจริงนะครับผม ไม่ตัดต่อสายไฟ จัดให้ครับผม ดิฟฟี่ที่ร้านมีทุกรุ่นนะครับ เอ วัน อาร์ สี่ Sport หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เอส ที สองสี่แปด เอส ที อ่ะ เดี๋ยวมาดู อาร์ สี่ กันก่อนนะครับผม ต่อให้ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ นี่ อ่ะ อาร์ สี่ ขึ้นทุกตัวนะครับผม ไม่ตัดต่อสายไฟเสียบ โอ บี ดี อ่ะ เห็นไฟโชว์อยู่ไหมครับผม นี่ไฟโชว์ เดี๋ยวเราจะลบไฟโชว์กันนะครับผม เป็นดิฟฟี่รุ่นเดียวที่ลบไฟโชว์ได้นะครับผม นี่เดี๋ยวจะลบไฟโชว์ให้ดูนะครับ ลบโดยดิฟฟี่นะครับผม อ่า หายไปแล้ว กรณีที่เราไปไฟโชว์อยู่ที่เดินทางอยู่ไปโชว์อยู่ต่างจังหวัดหรืออะไร บางทีไฟเครื่องอาจจะล็อกให้รถวิ่งได้น้อยนะครับ แล้วก็ อาร์ สี่ ยังสามารถปรับ ปรับสีเข็มได้นะครับผมดูนะครับ นี่นี่ความสว่างของเข็มเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ความสว่างของเข็ม อ่า อยากได้แบบนี้ก็สอบถามเข้ามานะครับ มีทุกรุ่นนะครับผม อาร์ สี่ ลบไฟโชว์ได้ ปรับสีเข็มได้ วัดแรงดันท้ายรางได้ เหมาะสำหรับกระบะซิ่งเลยครับผม